วันนี้นะครับผมทาง Homefittools มาบุกโรงแรมหรูใจกลางเมืองย่านสีลม เพื่อมาจัดห้องฟิตเนสมาใช้ในโซนออกกำลังกายของบริษัทหนึ่งลงเครื่องครบในงบที่ตั้งไว้ และยังสามารถใช้ได้ทั้งบริษัท ที่สำคัญต้องบอกเลยว่างานนี้ลูกค้าแฮปปี้กันแบบสุดๆ จะออกมาดีขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และนี่นะครับผมก็คือห้องโล่งๆของโรงแรมโรงแรมหนึ่งย่านสีลมที่เราจะมาลงเครื่องกันให้วันนี้นะครับผมซึ่งห้องห้องนี้นะครับเรียกว่าลงได้แบบค่อนข้างครบเลยนะครับเป็นห้องออกกำลังกายแนวออฟฟิศอย่างแท้จริงนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะพามาดูกันนะครับว่าห้องเต็มๆเนี่ยพอประกอบเสร็จแล้วหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สำหรับโรงแรมนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าทาง Homefittools เนี่ยได้เข้ามาวัดพื้นที่จริงและออกแบบจริงให้ที่หน้างานเลย แต่ด้วยขนาดพื้นที่ห้องประมาณ 32 ตารางเมตร ซึ่งถือว่าเป็นห้องที่ไม่ค่อยใหญ่มาก แต่โจทย์ของลูกค้าเนี่ยอยากใช้พื้นที่ให้คุ้มค่ามากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ต้องมีเครื่องออกกำลังกายครบและออกได้ครบทุกส่วน ทางเราก็เลยจัดมาให้ครบไม่ว่าจะเป็นดัมเบลที่ใช้เวทเทรนนิ่งหรือจะเป็นลู่วิ่งที่ใช้คาร์ดิโอและกระสอบทรายที่เอาไว้ระบายอารมณ์ หรือจะเป็นจักรยานออกกำลังกาย และเครื่องเดินวงรีสำหรับคนที่ไม่ชอบเดินหรือวิ่ง ก็จัดมาให้ได้ครบทุกอย่างในพื้นที่แค่ 32 ตารางเมตร เรียกได้ว่าใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่าแล้วก็ประมาณอย่างคุ้มค่าอย่างที่สุด เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับห้องออกกำลังกายของโรงแรมนี้นะครับผมซึ่งสินค้าเกรดที่ลูกค้าเลือกใช้เนี่ยต้องบอกได้เป็นเกรดที่แบบสุดๆเลยคือเป็นเกรดยิมทั้งหมดเป็นเกรดที่เราใช้ในยิมเลยแม้กระทั่งตัวจักรยานออกกำลังกายลู่วิ่งออกกำลังกาย แล้วก็เครื่องเดินวงรี Smith machine แล้วก็ดัมเบลทุกชิ้นนะครับผมจะเป็นเกรดที่ใช้ในยิมทั้งหมด งบประมาณในห้องนี้นะครับผมราคาไม่เกิน 300,000 บาท แต่ได้สินค้าเกรดยิมทุกตัว เรียกได้ว่าได้ใช้งานแบบจัดเต็มทนทานระยะยาวแน่นอนครับผมสำหรับใครนะผมอยากมีห้องออกกำลังกายแบบนี้ในฟิตเนสคอนโดหรือว่าออฟฟิศอย่างนี้นะครับผมก็สามารถทักทาง Homefittools ได้นะครับ ทางเรามีบริการเข้าดูหน้างาน ออกแบบพร้อมประเมินราคา รับรองว่าจบครบในวันเดียวเลยครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ หน้าร้านเปิดให้บริการทุกวัน 9 โมงถึง 3 ทุ่ม หรือมาไม่ถูกสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0944951811 ทางผมยินดีให้บริการครับ